ขอต้อนรับสู่
Gambler Lounge
ชุมชนของคนชอบการเดิมพันและการเสี่ยงดวง
แนะนำเกมสล็อตน่าเล่น แตกเยอะ
แตกเยอะ
Money Train จาก Relax Gaming
มาอีกแล้วเกมนี้สุดคลาสสิกของเรา
เออ ใช
ใช่
่
นี่ก็เป็นพี่อะไรนะ
เอ้ย
รถไฟขนเงิน
EP นั้นเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า
โดนัลด์ทรัมป์เหรอเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์ตอนหนุ่มนะ
เอ
เอ้ย
อพี่โดนัลด์ทรัมป์เขาย้อมสีผมกลับแล้ว
ใช่
เป็น
ยอมกลับ
นี่
ลูกเหรอเป็นลูกโดนัลด์เหรอ
แล้ว อืมเอ้ย
นี่นี่นี่
เอ้ย
หมวก
นี่นี่เอ้ยมากับเพื่อนคนเดิมมากับเพื่อนคนเดิม
อ๋อคู่หู
โอ้
นี่
คู่หาใช่ไหม
ยิ้มมาเลย
ใช่โอ้โหเขาเปิดคุณนี่ก็จะเต็มหน้าแล้วนะ
โอ้โหย
รถไฟยังไม่ขยายเลย
เออ
เดี๋ยวรอรถไฟขยายแน่ผมว่า
มันขยายได้อีกใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับรถไฟขยายได้สองฝั่งซ้ายขวา
อ่ามี
ถ้าแบบคนครบรอบของมันนะ
อ๋อ
ถ้าเป็น Money Train สองจะเป็นระเบิด อันนี้ผมว่า
อืม
อืม
มันคงระเบิดหรือไม่มีไดนาไมต์ติดอะ
เออ
อันนี้แบบมีหมวกมาแล้ว
อ่
หมวกครับ
หมวกเก็บเงิน
า
ครับถ้ามีสัญลักษณ์พิเศษอย่างหมวกอย่างคนอะไรอย่างงี้มานี่
เลย
อ๋อ
confirm ว่าได้เยอะแน่นอน
พวก The Player อะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ The Collector Player
Collector
แต่มันเหลือ
Sniper
เหลือแค่ห้าช่องนี้
อืม
จะเป็นสัญลักษณ์คน
อืม
จะเปิดออก
ไหม
จะมาไหมอ่ะ
มาหรือเปล่า จะเปิดเพิ่มไหมเราต้องมาดูว่ามันเปิดเพิ่มไหม
เอ้ ย
นี่คูณไปร้อยเก้าสิบเจ็ดเองนะ ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ใช่มันก็คูณเข้าไปอีกปึ๊บ
อุ้ยสองร้อยยี่สิบสามละ
มาอีกไหมหมดเอ้ยเอ้ย
ม
อ่า
มาเฉย
า เรียบร้อย เขาจะ collect เงินทั้งหมดไป
อุ้ย
แล้วหมวกก็จะ
อืม
collect แต่เขามาอีกทีนึงอ่ะ
อุ้ยดีดี
โบกเขา
แล้วก็
ดีดี
ให้
คูณไปเจ็ดร้อย
แล้วดูว่าจะมาอีกไหมอีกสองช่องนี้เอ้ย
อืม เหลืออีก นี่นะฮะสอง free spin
มาโอ้โหย
มันเคยมีแบบ collector สี่ห้าตัวอย่างงี้ไหมครับเนี่ย มันทำได้ไหมเนี่ย
อื
Collector ทำได้นะ
ม
เป็นไม่ได้นะบางบางที
อุ้ย
โอ้ย
มันจะมีช็อตที่ snipe ยิงทีเป็นหมื่น
อุ้ย
อืม โหดเลย
อืมเก้าร้อยไปแล้วจ้า
แต่แค่นี้ก็เยอะแล้ว
ใช่
คูณพันกว่าแล้ว
ใช่ครับ
อืมพัน
แล้วก็
โอ้ย
สอง
รวมไปในหมวกแล้วก็
จึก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 
แล้วก็ ไปอีก
อื มโอ้โห
พันสี
โ
่
ย
อ้ยเรียบร้อย BigWin ไปเลย
BigWin แบบบึมบัมอ่ะบึมบัม
อืม จะเป็น
เกมนี้เกม
นี่
ระเบิด
นี้มันเล่นกันเยอะนะ เราน่าอยากลองเล่น
ใช่ครับใช่
เข้า spin ยากครับผมลองเล่น
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเข้าเนี่ยคุ้ม
แต่เข้าคุ้มเนาะ
เออ
เข้าเราคุ้มเลย
โอ้เนี่ย bet ไปแค่หนึ่งยูโรแล้วได้ไปคูณหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยอะ
รวมรวมทั้งหมด 1,477 ยูโรนะครับ
อืม
Return of the Kong Mega Way จากค่าย Big Time Gaming อืม
อืม
อีคองเหรอ
แนว King Kong อ่ะ
เกมแบบ Donkey Kong นะเกมสมัยก่อน
เออ
Donkey Kong
อ่า
เฮ้ย มันคล้ายๆกับพวกแบบ
อุ้ย
ใช่
เกม Nintendo อ่ะ ที่มันพวก
ใช่แล้วสัญลักษณ์เนี่ย
อืม
ถ้าเป็นพวกสัตว์อ่ะ ก็จะแพงกว่า
เออ
อืม
อืม
เลขแล้วก็ตัวสอนภาษาอังกฤษ
โอ้ย
คือมันจะมีลิงอะไหลลงมา
อืม
ถ้าลิงครบสามเนี่ย มันจะอัปเกรดไอ้วิธีการชนะเข้าไปให้
อืม อ๋อ
อัปเกรด Mega Way ไปให้
บวก Mega Way นั่นเอง
นี่เนี่ยมันก็เออลิงมาแล้ว
เฮ้ย
เออ
หนึ่งเนี่ยเนี่ยอาจจะได้
ปึ้ม
extra spin ด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
ก็คือไอ้ถังทองที่ลิงปาลงมา มันจะเป็นเหมือนแบบตัวสุ่ม random ใช่
โอ้ย ตัวสุ่มอืม
อืม
ครับ
ให้เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ในลิง
อ๋อเนี่ยลิงมาแล้ว
นี่ถ้าลิงได้ครบอีกก็จะ
อืม
free spin เพิ่มขึ้นอีก
ตุ้ม
อุ้ยดีเลยอ่ะดูดิ
นี
มาเอาไปเลย
่ spin เพิ่มอีกปั๊บไอ Mega Way ก็จะเพิ่มอีก
ตัวที่แตกเยอะรูปภาพก็คือตัวลิง
อืม
ลิงเลยตัวเจ้าคิงคองเองเลยใช่
ถูกไหมครับอ๋อ ตัวมันเอง
เอ้ย
นี่มาสองตัว up อีก
โอ้ยห
บวกสอง free spin อีกหมุนเข้าไป
ไม่ปล่อยแฮนด์
เนี่ยปาบเขาให้ลิงโอ้ลิงเข้ามาแทบทุกตาเลยนะ
อุ้ย
เออ
ลิงมาเลย
เขาเข้าลิงบ่อยมากเลยนี่มาอีกแล้วลิง
ลิงอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหไอ
โอ้ย
ไอคุณจิ๊บจ้อยนะพี่เขาไม่สนเลยนะเขาสนคุณรุ่นลิง
อืม
แล้ว free spin มายิกยิกเลยนะ
นี่ไงถังทอง
ใช่เนี่ยปุ้งเนี่ยแล้วลิงมาอีกสองดูดิ
ถังเงินถังทอง
โอ้โห
นี่ น้องถุงทองป้าหาพี่พี่เขาน้องถุงทอง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยอะ
ตุ้ม อุ้ย
ตุ้มโอ้ยนกไม่น่าเข้านะ
ตัวอักษรอ๋อ
อืม คิวได้ queen นะ
ควีนควีนนี่ไง
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เนี่ยดูดิเขาบวก
บวกอีกแล้ว
free spin มาเป็นสิบนะใช่ป่ะ
อื
อืมสิบสองไปแล้ว
ม
เอ้ย เออ หลายรอบแล้ว นี่ไงปัง
สองหมื่นกว่าเมกะเวแล้ว
ใช่ครับ
คูณสิบห้า
ก็คือตอนเนี้ยขั้นขั้นต่ำๆเนี่ย
คูณสิบหก
ต้องมีการชนะสองหมื่นทาง
อื
เอ้ย
ม
ดูดิ ก็คือมึงเข้าทุกเม็ดอะมึงเข้าทุกเม็ดแน่ๆมึงลงมามึงเข้าทุกเม็ดอะ
เฮ้ย
มากินกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร็ดทุกเม็ดมันมัน
เออ
โอ้ยแล้วคูณไปสิบแปดแล้วคูณสิบเก้า
สองหมื่นทางอ่ะ
ใช่
แล้ว
แค่พันทางก็เยอะแล้วอ่ะ
โอ้ย
น้องหมาพันทางอ่ะเออ
ทางอ่ะพันไทย
พันไทยอ่ะ
อืม
หลังอานอ่ะ ต่อด้วย
โอ้ยลิงอีกแล้วโอ้ย
ตุ้มกล้วย แจกกล้วย
เพิ่มไปอีก
โอ้โหห้าหมื่นเวอะ
โอ้
โอ้โหย
ก็คือแบบโอกาสการชนะห้าหมื่นทางอะ
โอ้โหเยศาสตร์นี่หกหมื่นไปแล้ว
อืม อุ้ยลิงมาอีก
ไม่ใช่แค่ห้า
ใช
แล้ว
หมื่นหก
่
เออดีเว้ย
หมื่นไปแล้วน่ะนะ
เฟียวเฟียวไว้คูณขึ้นไปอีก
พี่ตึกนี่สนใจเกมนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เออ ชอบแบบว่าคูณมันกระหน่ำดีอะ
เออ มันคูณหนักกว่าหลาย
อืม
ๆ เกมที่ผมเห็นอีกนะเนี่ยเอาแน่
อืมนี่ละ
นี่โอ้โหนี่ เรียบร้อย
Total Win มาแล้ว
อุ้ยยืนเท่เลย bet ไปแค่ห้าดอลลาร์นะได้คูณหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
Brilliant awesome
โอ้โห
คูณเลย
ยอดรวม 7,748 ดอลลาร์นะครับ Wild West Go จาก Pragmatic Play
เกมนี้ยอดฮิตมากเลยเนาะ
นี่ ใช่ครับ เพราะเขาแตกดี พี่นายอำเภอจะได้เยอะสุดพี่นาย
อืม อ๋อ
อุ้ยแล้ววายก็จะล็อกไว้
อำเภอ
พี่นายอำเภอ
อยู่กับที่เลย
ใช่ครับวายใช่นะไอ้ไม่ที่นายอำเภอดู
ที่หน้าตรงใช่ไหมครับ อ๋อ
อุ้ยดาวดาว
บุรี
อ๋อ
มาดาวมาแล้ว
ถ้าถ้าดาวมาก็จะได้ free spin เพิ่ม นี่นี่นายอำเภอคนนั้นนะอืมมีลูกซองอยู่ข้าง
เออเอ้ย
โอ้ยวาย
หลัง
วะ
เพิ่มอีกโอ้ยดาวดาวมาแล้วอุ้ยดาวสามดาว
นะครับเกมนี้ก็คือนี่ดาวสอง
โอ้ย
สองดาวอะสาม
สาม
สาม
ดาวได้ free spin
ดาวเลย
ดาว
เพิ่มโคตรเยอะ
แปด
นี่
แปด
โอ้ย
อย่างก็ได้ใหม่อีกรอบนึง
เออ เหมือนซื้อใหม่เหรอ
อุ้ย
ใช่
แล้ววายไม่ล็อกมาสี่ตัวแล้ว
วายเขาก็จะล็อก แต่ถ้าวายล็อกสามแถวกลางเนี่ย
เรียบร้อยเลยอุ้ยนี่ไง
ก็คือเข้าหมด นี่เรียบร้อยต่อต่อจากนี้คือเข้าหมดแล้ว
นาย
ต่อจากนี้คือโหดแล้วอ่ะอุ้ย
อืมจืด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 
โอ้โห
วายมาอีกแล้ว
เอ้ย
โอ้ยเลยเลย
ดาวดาวมาอีกแล้วอุ้ย
โอ้โห mega win
อุ้ยดาวมาอีกอ่ะ
บวกไปสี่
ดาวสองดาวได้สี่อะ
อุ้ย free spin
เอ้ยมัน
สามดาวได้แปดนี่
กระจายอ่ะ
โอ้
international เข้า
ยวายนี่มันก็จะล็อกทุกตาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ล็อกไปตลอดจนกว่าจะหมด
โอ
หมด free
free spin
้ย
spin
เลย
แล้วมันบวกมาตั้งแบบ
โอ้ย เยอะ
คือยังไงมันก็เข้าอ่ะ
เท่าตัวเออ
มันเข้าสามแถวแล้วอ่ะ มันเอา
เออ
ใช่
มันเอาสามแถวอ่ะ อันนี้มันเข้าสี่แถววายทุกตัวอยู่แล้วอ่ะ
เออ ถ้ามันเข้ามาอีกก็คือ
ยังไงก็
ใช่ก็คือยิ่งล็อกไปอีกไงก็ยิ่งคูณ
วายทุกแถวไปเลยนะ
แตกหนักอ่า
เนี่ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเฮีย
อุ้ย
โหนายอำเภอข้างหน้า
อุ้ยนายอำเภองาน
เฮีย
ไอ้เหี้ยแถวหนึ่งเต็มเต็ม
งานงอกแล้วเนี่ย
แล้วดูดินายอำเภอข้างหน้าแม่งมาสี่นี่วายไปอีกเรียบร้อย
อื
อ
โอ้โ
ม
ืม
ห
ถึงว่าเกมนี้ยอดฮิตนะนะมัน
ใช
เขาแตก่เยอะจริงแต่เวลาเขากินก็กินหนัก
อุ้ย
โอ้
โอ
วายลงมาเพิ่มว่ะ
้ย
โหย ถ้าวายเก้าตัวกลางอ่ะ พี่ทอนี่คือจะซื้อคอนทอจริงๆได้เลยนะ
วาย
อืมโหด
เออซื้อ
เออ
เลย
มาวางมาที่บ้านเลย
กลายเป็นทอไปเลย
อุ้ย
มาอีกไหม
โอ้ยเนี่ยนี่เข้าพี่โจรพี่หนวด
ปังปัง sensational เออ
พี่หนวดเขียว
พวกราชาโจรนะ
อืม
เนี่ยอ
โอ้ยเรียบร้
นี่ไ
ืม
อย
ง
bandit bandit โคตรเยอะ เกมนี้มันจะแตกดีครับ เพราะวายมันล็อก
สอง
แล้วก็
อืม
ถ้าดาวมาเนี่ยสองดาวได้สี่ free spin สามดาวจะได้แปด
อืม
free spin
โอ้นี่เขาตั้งเขาแตกทั้งสี่ทั้งแปดเลยเมื่อกี้
อืม
โอ้
ใช่
ใช่
โห
เขาได้คู่เลย
อื
โคตรเยอะอะ bet ไปสิบยูโรได้ไปคูณพันสามร้อยหกสิบสามคูณ
ม ยอดรวมหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสองยูโรนะครับ